สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมช่องคนป่านะครับวันนี้ผมก็ได้พาคุณผู้ชมนะครับมาอย่างป่าดิบแล้งนะครับนี่บริเวณนี้เลยนะครับคนป่าดิบแล้งนะครับ และมีลำธารเล็กๆนะครับวันนี้ผมก็ จะมาใช้ชีวิตอยู่ในลำธารเล็กๆแห่งนี้นะครับ แล้วก็จะมาหาอาหารนะครับในลำธารนี้นะครับ หลังจากนี้นะครับผมก็จะไปหาที่พักเลยนะครับทุกคนหรือว่าที่แคมป์ค้างแรมของเราคืนนี้ก็ ครับพร้อมก็ไปรับชมกันเลยนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้เดินมาสักพักหนึ่งนะครับผมก็ได้เจอกับพืชชนิดหนึ่งนะครับที่สามารถกินได้นะครับเดี๋ยวผมนั้นจะให้ดูและอธิบายไปในตัวเลยนะครับก็มาดูเลยครับว่าเป็นพืชอะไรนะครับ ครับคุณผู้ชมนะครับผักหนามนะครับเป็นพืชที่อยู่ติดริมตลิ่งหรือว่าริมน้ำนะครับ นี่เราสามารถเก็บยอดอ่อนนะครับทุกคนแต่ว่ามันไม่มียอดอ่อนนะครับ นี่ครับยอดอ่อนของมันสามารถนำไปกินดิบหรือ ไปแกงส้มก็ได้นะครับ นี่ ครับก็ประมาณนี้นะครับ ผักน้ำนะครับทุกคน ก็ หลังจากนี้ครับผมก็จะนั่งพักนะครับแล้วก็ จะเดินทางไปหาที่แคมป์แบบสวยๆดีๆ
คุณผู้ชมเลยนะครับ
ครับ หลังจากที่ผมอธิบายเรื่องผักน้ำเสร็จแล้วผมก็ได้นั่งพักแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากนี้นะครับผมก็จะไป หาที่แคมป์นะครับเราก็ไปกันเลยครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็มาอยู่อย่างเนินหน้าผาแล้วข้างหลังผมก็มี น้ำตก เล็กๆอยู่นะครับนี่ ตอนนี้ผมก็ได้เจอที่พักแล้วนะแต่ผมเลยมานะครับพาคุณผู้ชมนะครับมาดูน้ำตกนะครับนี่แล้วก็เนินหน้าผาหินนะครับในป่าลึก นี่นะครับแล้วยังมีนะครับน้ำที่ไหลออกมาจากใต้ดินมาจากซอกหินนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับ นี่นะครับไหลมาเป็นตลอดแนวนุ่นเลยครับเบียดนะครับโอ้มีน้ำไหลมา นี่ แล้ววันนี้วัตถุดิบของผมก็คงจะมีแค่ปลาปลาซิวปลาสร้อยครับผู้ชมตัวเล็กๆเงินน้ำนะครับวิ่งวนไปมา ครับ นี่ผมก็จะ จับปลาพวกนี้แหละครับมากินนะครับวันนี้ หลังจากนี้ผมก็จะนั่งพักนั่งเล่นให้หายร้อนก่อนนะครับแล้วผมก็จะกลับไปเตรียมที่พักที่ผมเล็งไว้แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มานั่งพักคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้มาถึงจุดอย่างที่ผมจะแคมป์แล้วนะครับนี่ครับไม้ต้นนี้ครับที่ผมจะมัดเปแล้วก็ ต้นนี้นะครับ นะครับสองต้นนี้ครับ ก็เราก็มาเตรียม ของกันเลยนะครับเราก็ ทำที่พักกันเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้ทำที่พักเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่ดูครับผ้าชิดผมก็กางแล้วนะครับนี่ เปมาเสร็จแล้ว หลังจากนี้นะครับผมก็จะไปตัดไม้ไผ่นะครับมาทำที่ดักปลากันนะครับเราก็ไปดูกันเลยครับ คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมก็ได้ไปตัดไม้ไผ่มาแล้วนะเพื่อมาทำที่ดักปลานะครับนี่ครับแบบนี้นะครับนี่ นี่ครับเราก็ คล้ายๆไอโก้นะครับคุณผู้ชม เรา คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็มีข่าวร้ายจะบอกคุณผู้ชมฟังครับ สำหรับคืนนี้ผมก็คงจะไม่ได้แคมป์ในป่าแล้วนะครับเพราะว่าผมลืมไฟแช็กกับ พวกอุปกรณ์ทำครัวนะครับมานะครับผมลืมผมก็ได้เตรียมไว้นะสำหรับ ตอนนี้ผมจะมาผมก็ความรู้สึกผมผมก็ได้เตรียมของไว้แล้วนะครับ แต่ผมเปิดกระเป๋าดูแล้วมันไม่มีเลยครับทุกคน แล้วก็ที่ดักปลาผมก็ได้ทำเสร็จแล้วนะนี่เดี๋ยวผมจะคุณผู้ชมดู นี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ นี่ครับที่ดักปลาผมก็ได้ทำเสร็จแล้วครับกำลังดักอยู่เลยครับนี่แล้วผมก็จะเอาออกนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้อยู่แล้วนะครับคืนนี้ ผมไม่ได้อุปกรณ์อะไรมานะครับ <coughs> เดี๋ยวผมเอาออกนะครับ สำหรับ คืนนี้เย็นนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้แคมป์ในป่าเพราะผมไม่ได้เอาไฟแช็กหรือพวกหม้อหรือเครื่องทำครัวอะไรมานะครับ ผมลืมนะครับ ผมห่อไว้ในถุงแล้ว แต่ผมลืมน่าจะลืมใส่นะครับ ก็คลิปนี้ก็ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะครับ คลิปหน้าผมจะ มาอีกนะครับ แล้วจะมาทำให้ดีกว่านี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับต้องขอโทษคนผู้ชมด้วยนะครับสวัสดีครับ